ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะจานโป้งนะจานโป้งตะโกนแตกเออนะวันนี้ก็อยู่กับเกมแปะนะครับแปะนอนcaishen winsของเรานั่นเองนะเออวันนี้ก็มากับทุน ห้าพัน บาทนะครับนะเออมาลุยกับไอ้แปะนะ มามาดูกันใครจะเหนือใครจะใต้ใครจะอีสานใครจะกลางเออ มานะช่วงนี้ก็ ฝนก็ตกบ่อยนะเพื่อนนะเออน้ำก็ท่วมในหลายพื้นที่ก็ส่งกำลังใจให้นะครับนะเออขอให้ปลอดภัยนะห่างไกลจากโรคที่มาทางน้ำนะห่างขอให้ของไม่เสียหายเยอะนะเออสำหรับใครที่ของเสียหายไปแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับสู้กันต่อไปนะครับเพื่อนนะเออมาลุยกันเลยนะ อ้าวยังไงข้างนอกนี่ มีประเด็นนะข้างนอกก็ไหลดีเลยนะครับนะเออ นะ ยอดจริงนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จานโป้งด้วยนะเออ แม่ คล่องเลย นะ วันนี้ก็มา อัดกันเช้าเลยนะเออ ก็มันๆกันเลยนะครับนะ ตื่นแหละตื่นเช้า energy มันเต็มมันเพื่อนเลือดมันพุ่งพล่านนะนะเออ เลือดวัยรุ่นอ่ะมันพุ่งพล่านอ่ะ ก้าวที ยังไง นะเปิดการหมุนแบบเทอร์โบเลยกันนะแม่งลีลารีจอยว่ะเพื่อนนะ เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยว่ะนะ เออ วันนี้เราก็ใช้สูตรเดิมเลยนะครับนะเออก็จะเป็นสิบสี่ สิบสองนะครับ สิบสี่คูณสิบสองนะล่างสลับบนนะครับนะเออ โอเค ไปลุยกันเลยนะเออ นะกดตรงพอพานเลยนะครับนะเออพลาดไม่ได้นะพอพานแล้วอ่ะ โอ้ damn bro damn bro นะโดนไปเลยนะทีแรกนะเออไม่เป็นไรนะเออวันพระไม่ได้มีห้องเดียวเอ๊นะวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะครับนะ อ่า อ่าสวยงามนี่เห็นไหมต้องมีสักวันที่เป็นของเรานะ เออ เอ้ยวันนี้ไปสิบสี่คูณสิบสี่เลยดีกว่าว่ะเพื่อนเราก็สิบสองคูณสิบเอ้ยสิบสี่คูณสิบสองมากันหลาย อี พี แล้วนะเออวันนี้ก็ลุยสิบสี่คูณสิบสี่กันดีกว่านะ เออสิบสี่คูณสิบสี่นี่นะเป็นสูตรแรกๆเลยนะ นะช่วงนี้น่าจะมาอยู่อ่ะเพื่อนนะ น่าจะยังใช้ได้อยู่ อ้าวโอเคสวยงามนะฮะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดองอ่ากดไปเลยเริ่ม นะสิบสี่คูณสิบสี่ สวยหรือเปล่า ยังไงเอ่ย อ่า นั่นสวยงามเห็นไหม เห็นไหม เห็นอะไรหรือเปล่านะ เออ เออนะเป็นไง เฮ้ย ไม่ได้เล่นๆนะเพื่อนๆนะ โอ้โห อย่า don't play me bro นะ เออ อย่ามาแซวผมนะว่าผมติ่มนะ เออ ไม่ได้นะ เจอช็อตเมื่อกี้ไปเดือด ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวเชียว มาช็อตนี้ก็สวยนะฮะ สวยงามต่อเนื่องนะ สิบสี่คูณสิบสี่นะ วันนี้ก็มาจัดเลยนะครับนะ นี่ โอ้โห นะ ว้าว นะ เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับนะ โอ้โห สวยงาม สวยงาม สวยงามนะ เออ กดสองทีเท่านั้นนะเพื่อนนะ นิ้วคลิกไปสองจิ้มอ่ะนะ ก็เอาเกลือออกอ่ะเพื่อนๆนะ แนะนำเลย เอาเกลือออกแล้วก็ตบแม่งนะ เออ ตบเกียนแปะนะ เออ ให้มันรู้ซะบ้างไผเป็นไผนะ เออ อ้าว สวยงาม สวยงามนะฮะ หืม ร้ายกาจนะ ห้าทีก่อน เหลืออีกห้าที เอาดิ เอาดิ ก็มาดิครับนะ ก็มาดิครับนะ เออ ก็มาดิ ก็มาดิ วู้วู้นะ เออ <laughs> ทำเสียงเองซะแล้วนะครับ <laughs> นะ ไปหาซะแล้วนะ เออ มุ่งหาอย่างเดียว เอา สวย อ๋อ มันโสภา งดงามซะเหลือเกินนะ สองที สี่พันนะเพื่อนนะ ไว้เนี่ย สี่พันไปจัดไป โอ้โห เรียบร้อยนะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะ กำไรง่ายๆเลยว่ะ เออ วันนี้ก็ทำกำไรง่ายๆเลยว่ะนะ เอาเกลือออกไปสิบทีนะครับนะ เกลือออกไปสิบทีก่อนเลยนะ อ่ะยังไง เจ็ดทีว่ายังไง โอ้โห ข้างนอกก็แตกดีเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนนะ นะทำเป็นเล่นไปนะ เออ เอ้ย เขาเอาจริงนะเว้ย แปะเขาแจกจริงนะเว้ย เฮ้ย นะ เขาให้จริงนะเว้ย เอ้ย เอานั่น ร้ายกาจ ยอดเยี่ยม สุดยอด เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆนะ แบบลูกเสือ เอาได้ลุ้นนะฮะ ได้ลุ้นของฟรีนะครับนะ โอ้โห ไม่มาว่ะเพื่อนนะนึกว่าจะมีของฟรีหล่นลงมาซะแล้วนะ เออ เดี๋ยวก็หมุน สิบสี่คูณสิบสี่ อีกสักหนึ่งครั้งนะ เออ ให้มันได้อีกสักหนึ่งครั้งนะ จะหมูหรือจะจ่าดีกว่า อ่า โอเค พลาดคนเราก็มีพลาดกันได้นะ <laughs> นะ ไป วิกตอเรียวิกตอเรียเออเคยฟังกันหรือเปล่าเพื่อน อ้าวสวยงาม แจ่มนะรูปหัวคมๆไปเลยนะครับนะ อ้าวข้างบนก็เฟลไปนะครับนะเออ ไม่เป็นไรนะครับนะเรามีโอกาสกดหลายทีนะเออก็กำไรอ่ะก็มีโอกาสกดหลายทีอ่ะเออใช่ไหมจะทำไมอ่ะ นะเฟี้ยวอ่ะครับ หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะนะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวอ่ะ ทำไมพี่โป้งมันเท่ขนาดนี้อ่ะนะ เด็กๆก็เลยบอกว่าพี่โป้งแม่งเฟี้ยวจัดนี่ นี่พี่โป้งแม่งเฟี้ยวจัดว่ะเพื่อนๆนี่พี่โป้งแม่งเฟี้ยวจัดนะเออ ไป นะ หยุดนะผมบอกให้แปะหยุดแปะก็หยุดนะ ตึ๊ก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 นี่โอ้โหรอดแบบนี้เลิศ สวย ไป go let's go นะเออ come on let's go man นะ ไปสวยงาม อ่ะฮะ สิบเอ็ดทีว่ายังไงดีกว่า สิบทีว่ายังไงกัน เก้าทีอ่าฮะลีลาดีจอยนะฮะตอนนี้ ก็ลีลาดีจอยกันไปนะ เจ็ดที โหหกทีอะ แม่ไม่มานะเพื่อนนะไม่มาว่ะเออรอบนี้ไม่มาว่ะ เอากำไรทั้งสองพันก็ได้นะเออ ไปสี่ร้อยเองอ่ะขอสี่ร้อยเองอะนะไม่ได้มากได้มาเลยก็ให้กันก็ได้นะเออ เนี่ยสามร้อยนะอีกแค่สามร้อยเองนะ ทีสุดท้ายมาหน่อย ไม่มาเว้ยเฮ้ย โอเคเพื่อนๆนะไม่เป็นไรครับวันนี้ก็เอ่อเอาสูตรสิบสี่คูณสี่มาใช้นะก็ถือว่าก็แตกไปรอบแรกนะแต่รอบที่สองไม่นิ่งนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเทสใหม่กันอีกทีนะ อี พี หน้าแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จานโป้งกันด้วยนะเออจะได้มีคลิปดีๆมาให้ทุกคนดูกันยาวๆไปเลยครับนะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะขอใครที่ประสบปัญหากับ โดนน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็ขอส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะครับนะคะ นะเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆวัยรุ่น
Don't let your kids watch it!
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จานโป้งด้วยนะ